สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Good Talk Good Tea พลังงานดีๆ มีให้คุณทุกเช้ากับเต้ยบราโวค่ะสำหรับวันนี้นะคะยังคงอยู่ในหมวดของกฎแรงดึงดูดอยู่นะคะ และวันนี้นะคะเต้ยอยากจะพูดคุยกับทุกคนเกี่ยวกับเรื่องของการเทรดค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมีเรื่องของกฎแรงดึงดูดการเทรดของเต้ยเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะคะเต้ยเนี่ยไม่เคยที่จะใช้สิ่งเหล่านี้ที่กำลังจะเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยคิดว่าเรื่องของกฎแรงดึงดูดนะคะ เราเอาไว้ดึงดูดสิ่งที่เราบอกว่าฉันต้องการให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นในชีวิตฉันต้องการมีรถแบบนั้นมีบ้านแบบนี้มีชีวิตแบบนั้นแบบนี้ เราคิดว่าเราสามารถใช้ได้แค่กับเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ โดยที่ไม่เคยเอามาใช้กับการเทรดเลยนะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเต้ยเนี่ยกล้าพูดเลยกล้าเคลมตัวเองเลยว่าฉันเนี่ยคือคนแรกเลยนะที่ใช้กฎแรงดึงดูดในการเสกการเทรดค่ะทำไมถึงกล้าพูดรู้ไหมคะเพราะว่าเต้ยนะคะไปหามาแล้วค่ะว่ามีใครที่ใช้เทคนิคนี้ไหมนะคะ แล้วก็เห็นเลยค่ะว่าไม่มีใครใช้เลยนะคะ และถ้าหากว่าหลังจากนี้จะมีคนใช้เรื่องนี้กันอย่างแพร่หลายเนี่ยนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าผู้สอนนะคะคือนั่งสวยๆอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ <laughs> โอเค เรื่องของกฎแรงดึงดูดเสกการเทรดนะคะ ทุกคนได้ยินคำว่าเสกไหมคะเสกเนี่ยหมายความว่าอะไรคะคือเสกสร้างเนรมิตนั่นแหละค่ะ เราสามารถที่จะเสกสร้างเนรมิตการเทรดของเราได้นะคะ ว่าเราเนี่ยต้องการผลลัพธ์การเทรดแบบไหนนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าหากว่าทุกคนเข้ามาฟังนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยเต้ยจะไม่ให้คุณเนี่ยเข้ามาฟังแล้วก็รู้สึกว่างงแล้วยังไงต่อแค่ฟังเหรอว่าจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้น แต่สิ่งที่คุณจะได้ฟังนะคะ คือคุณจะต้องรู้ว่าวันนี้คุณรู้ไปแล้วอะไรบ้างล่ะที่คุณสามารถเอาไปทำและใช้ในชีวิตตัวเองได้เลยดีไหมคะ วันนี้นะคะอยากจะให้พวกเราตั้งใจฟังนะคะ ถ้าหากว่าใครเป็นเทรดเดอร์อยู่แล้วนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้เป็นเทรดเดอร์แล้วบังเอิญเข้ามาฟังวันนี้นะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยก็ฟังเพื่อรู้นะคะ หรือสามารถเอาไปแนะนำเพื่อนๆของเราที่เป็นเทรดเดอร์ได้นะคะ ที่สำคัญนะคะที่คุณได้เลยแน่นอนนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ ได้เห็นความสวยงามของเต้ยนั่นเองนะคะ แล้วก็ได้รับพลังงานยามเช้าแบบนี้นะคะสำหรับทุกคนที่เห็นว่าเฮ้ยตอนนี้เต้ยมีพลังงานที่ดีมีพลังงานสูงแบบนี้นะคะ อยากจะให้พวกเรานะคะปั๊มพลังงานตัวเองขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกันกับเต้ยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าถ้าหากว่าคุณอะอยู่ใน vibration เดียวกันกับเต้ยนะคะ อยู่ในพลังงานเดียวกันกับเต้ยนะคะ ไม่ว่าเต้ยจะพูดอะไรไปนะคะ คุณก็จะเห็นในสิ่งที่เต้ยพูด คุณก็จะเข้าใจในสิ่งที่เต้ยพูดค่ะ และถ้าหากว่าคุณไม่ได้อยู่ใน vibration เดียวกันกับเต้ย คุณอาจจะอยู่ใน vibration ที่ต่ำกว่านะคะ คุณก็จะงงๆลอยๆ อาจารย์เต้ยพูดอะไรหรอ มันหมายความว่ายังไง คุณ get ไหมคะ ดังนั้นนะคะถ้าหากว่าเราจะจูนกันนะคะ คุณต้องอยู่ใน vibration เดียวกันกับเต้ยค่ะ ลองดูภาพนี้นะคะ เนี่ยค่ะเป็นภาพจุดเข้าเทรดของเต้ยนะคะ เห็นไหมคะ จุดเข้าเทรดสวยมากๆเลยค่ะ แล้วจุดเข้าเทรดนี้นะคะ ก็เป็นจุดเข้าเทรดที่ทำกำไรนะคะ ไปถึงจุดที่เป็น take profit แบบสวยงามเลยนะคะ หลายๆคนนะคะ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่มีภาพจุดเข้าเทรดแบบนี้สวยๆแบบนี้เต็มมือถือไปหมดเลยนะคะ เต็มอัลบั้มเลยนะคะ แต่ทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไม คุณถึงยังไม่มีผลลัพธ์ที่เป็นจุดเข้าเทรดแบบนี้คะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าคุณน่ะไม่ได้เข้าใจเลยว่าทำไมถึงต้องเข้าเทรดตรงนี้นั่นเองนะคะ นี่คุณเห็นกำไรไหมคะอุ้ยคุณก็เสพไปเลยค่ะพอร์ตเขียวอุ้ยกำไรดิโหฉันชอบมาก ฉันก็ดูนะคะ ดึงดูดกำไรเหล่านี้นะคะ ทุกวันทุกวันดูทุกวันทั้งจุดเข้าเทรดดูทุกวันทั้งผลกำไรนะคะ แต่ทำไมมันเกิดขึ้นกับตัวเองอะยากจังเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสิ่งที่เป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ การที่เราจะเสกสร้างเนรมิตได้นะคะ วันนี้เต้ยให้คุณเนี่ย1ข้อเน้นๆเลยนะคะ คือจุดเข้าเทรดนี้นะคะ คุณต้องเข้าใจนะคะว่าทำไมราคาถึงมาเด้งที่ตรงนี้ ถ้าหากว่าคุณเข้าใจและคุณ get สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ ตอนนั้นอะที่คุณกำลังเสพกำลังฟินอยู่ค่ะ สมองมันจะทำงานทันทีเลยค่ะ มันจะเห็นภาพราคากำลังเคลื่อนไหวนะคะ เป็นรูปแบบของ QM buy แล้วก็เห็นเลยค่ะว่าคุณเนี่ยกำลังเปิดออเดอร์ แล้วก็ ราคาค่อยๆเดินทางไปถึง Take Profit ของคุณ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่คุณสามารถที่จะฝึกฝนได้เลยนะคะ คุณต้องเห็นเลยค่ะว่าจุดเข้าเทรดสวยๆของคุณเนี่ยมันคือเทคนิคอะไร กลยุทธ์อะไรหรอสำคัญเลยนะคะ เรื่องนี้ถ้าหากว่าคุณไม่ get ว่าทำไมถึงมีจุดเทรดสวยๆแบบนี้เกิดขึ้น ก็ไม่มีทางเลยค่ะ ที่จุดสวยๆแบบนี้จะเกิดขึ้นในชีวิตเรา และที่สำคัญค่ะ ถ้าคุณ get นะคะว่าทำไมถึงเข้าเทรดตรงนี้แล้วไป Take Profit ตรงนี้ บอกเลยค่ะว่าตัวเลขที่คุณเห็นสีเขียวๆที่เป็นตัวเงินอะที่คุณเห็นที่คุณบอกเสพทุกวันแล้วมันไม่เกิดสักทีเนี่ยถ้าคุณ get ตรงนี้นะคะ ภาพนะคะกับตัวเงินน่ะมันจะลิงก์กัน แล้วคุณจะมีความรู้สึกเชื่อว่าตอนนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นกับคุณเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณทำแบบนี้ได้ทุกวันนะ บอกเลยค่ะว่าทำแบบนี้ทุกเช้าอ่ะคุณน่ะจูนตั้งแต่เช้า วันนั้นทั้งวันคุณก็จะชิลแบบเต้ยเลยค่ะเทรดแค่วันละไม้ก็ชิลแล้วค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากและเต้ยเชื่อว่ากฎแรงดึงดูดเสกการเทรดหนึ่งเรื่องที่เต้ยให้คุณในวันนี้เนี่ยคุณสามารถเอาไปปรับใช้ได้เลย และถ้าหากว่าใครอยากเรียนแบบลึกซึ้งเกี่ยวกับการเสกการเทรดแบบนี้นะคะ มาพบกันได้นะคะ ในคอร์สกฎแรงดึงดูดเสกการเทรดนะคะ ที่เต้ยจะสอนเรื่องนี้อย่างละเอียดนะคะ และเราจะอยู่ด้วยกันในคอร์สนี้นะคะ 1 เดือนเต็มๆเลยค่ะ เพราะว่าเต้ยจะ train คุณให้คุณเป็นสุดยอดของการเสกเนรมิตแบบที่เต้ยเป็นเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ